สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิก Thamtamjai ทุกคนนะฮะวันนี้อยู่กับผมต้าเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับเราอยู่กับการพรีวิวนะครับ unbox แกะกล่อง Pocophone X3 NFC นะฮะก็เป็นสมาร์ทโฟนที่กำลังอยู่ในกระแสนะเวลานี้เลยก็ว่าได้นะครับถือว่าขายดีแบบถล่มทลายนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าอันนี้เป็นเครื่องจากการซื้อนะครับก็คือซื้อเพื่อมารีวิวเลยแล้วก็เพื่อนๆที่ซื้อเนี่ยก็จะได้ทุกอย่างนะครับแพ็กเกจในกล่องหรืออุปกรณ์หรือตัวเครื่องเนี่ยเหมือนกันกับตัวนี้ทุกประการนะครับอันนี้คือเครื่องโมเดลที่วางขายจริงในประเทศไทยนะครับก็วันนี้มุมอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับขออภัยด้วยเพราะว่าไม่ได้อยู่ที่บ้านนะเอาเป็นว่ามอนิเตอร์ก็คือผมต้องทำงานคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเพียงกล้องเดียวเท่านั้นนะครับนะวันนี้นะโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับยังไงก็ได้สาระครบถ้วนกันเหมือนเช่นเคยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูกล่องกันก่อนนะครับกล่องของ Pocophone นะครับ X3 ก็มาในสไตล์ของ Poco เลยนะครับแล้วก็โทนที่เรียกได้ว่าเป็นสีดำกับสีเหลืองนะครับประมาณนี้นะก็สวยงามครับเดี๋ยวเรามา unbox ให้ดูนะครับว่าในกล่องมีอะไรมาให้บ้าง เปิดขึ้นมานะครับก็จะพบกับโลโก้นะครับของ Poco นั่นเองนะฮะแล้วก็เปิดขึ้นมานะครับก็จะมีเข็มจิ้มซิมนะครับแถมมาให้นะครับมีuser guide มาให้นะครับแล้วก็แถมเคสด้วยนะเป็นเคสใสด้วยนะครับก็ยอดเยี่ยมครับถือว่าพร้อมใช้งานได้เลยครับสำหรับ Pocophone ตัวนี้นะพอหยิบขึ้นมาครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวเครื่องนะครับที่วางโชว์อยู่แบบนี้นะครับก็ซีลมาแน่นหนานะครับสวยงามดีมากนะครับสีที่ผมได้มาวันนี้นะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับเปิดขึ้นมาก็มีในเรื่องของอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จที่ทาง Poco เนี่ยแถมมาให้เลยนะครับจ่ายความเร็วสูงสุดที่ 33 วัตต์นะครับเป็นที่ชาร์จของมี่นั่นแหละนะครับแต่ว่าเป็นปลั๊กแบบหัวกลมอีกแล้วนะครับอันนี้ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะสำหรับปลั๊กหัวกลมนะครับแต่ว่าก็โอเคแหละนะครับเสี่ยวมี่ให้อย่างนี้มาแทบจะทุกรุ่นเลยนะครับก็เป็นหัวกลมจนชินแล้วล่ะนะครับ <laughs> ถัดมานะครับอันนี้เป็นสาย USB-C นะครับ to USB-A นะก็คือตัวเต้ารับเนี่ยของอะแดปเตอร์ชาร์จยังเป็น USB-A อยู่นะครับยังไม่ใช่เทคโนโลยีแบบ PD นะครับก็เป็นปกตินะแล้วก็รอบนี้มาแปลกครับมีสีส้มมาให้ด้วยนะก็ดูดีขึ้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับหมดแล้วนะครับกับอุปกรณ์ bundle ต่างๆที่มีมาให้ในกล่องเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันนะครับลอกซีลไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่ครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างสวยงามเลยนะครับของจริงนะวัสดุด้านหลังครับเหมือนจะเป็นพลาสติกนะครับโพลีคาร์บอเนตหรือเปล่าไม่มั่นใจนะแต่ว่าไม่ใช่อลูมิเนียมหรือกระจกแน่นอนนะครับเป็นพลาสติกนะก็ตาม rate ราคาครับ 6,000 7,000 บาทก็ประมาณนี้แต่ว่าเขาก็ใส่อย่างอื่นมาที่ถือว่าค่อนข้างคุ้มอยู่แล้วแหละนะเอาเป็นว่าวัสดุมันได้พลาสติกมาผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ rate ราคาเท่านี้ที่สำคัญครับติดฟิล์มมาให้แล้วด้วยนะติดฟิล์มมาให้แล้วนะครับพร้อมใช้งานเลยนะเดี๋ยวผมมาไล่ให้ฟังนะครับสเปครอบเครื่องนะครับพรีวิวรอบตัวเครื่องของ Pocophone X3 กันนะครับโดยเริ่มต้นกันที่อย่างแรกนะครับก็ในเรื่องของหน้าจอของ Pocophone เนี่ยมาพร้อมกับจอขนาด 6.67 นิ้วนะครับ เป็นจอแบบ IPS LCD นะครับ มีค่า refresh rate สูงถึง 120 Hz นะครับ และที่สำคัญครับทาง Poco เนี่ยยังเคลมว่ามี Touch Sampling Rate นะครับที่สูงถึง 240 Hz แม่เจ้านะครับ rate ราคา 7,000 บาท ได้จอ 120 Hz แล้วนะครับณวันนี้ตลาดโคตรดุเดือดบอกตรงๆนะครับ คุ้มสุดๆอะแค่จอก็คุ้มแล้วนะครับ rate ราคานี้ที่สำคัญครับ จอตัวนี้ยังได้รองรับมาตรฐานนะครับ TUV Rheinland จากเยอรมันด้วยนะฮะก็ยอดเยี่ยมครับ และที่สำคัญอีกหนึ่งจุดก็คือกระจกครับ ตัวนี้เป็น Gorilla Glass 5 นั่นเองฮะด้านหน้าครับด้านหน้าก็จะมีกล้องหน้านะครับกล้องหน้าเนี่ยมีความละเอียดนะครับอยู่ที่ 20 ล้านนะครับตัวนี้ก็มีค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 นะต่อมาครับด้านซ้ายของตัวเครื่องครับก็จะเป็นสล็อตสำหรับใส่ซิมนะฮะด้านขวาครับมาพร้อมกับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับอยู่ตรงตำแหน่งด้านขวานะครับแล้วก็มีปุ่ม power นะครับแล้วก็ตัวปุ่ม power ก็ทำงานเป็นตัวสแกนนิ้วมือในตัวเลยนะครับเนื่องจากว่าที่Xiaomi ไม่สามารถทำสแกนนิ้วมือใต้จอได้เพราะว่ามันเป็นจอ IPS นั่นเองนะครับเขาก็เลยย้ายมาไว้ตรงข้างเครื่องนะครับด้านล่างของตัวเครื่องนี่เรียกได้ว่าครบครันนะครับมีทั้งพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับหูฟังแจ็ค 3.5 นะครับพอร์ต USB Type C นะครับแล้วก็ลำโพงนะครับแจ้งเลยครับลำโพงตัวนี้ออกบนและออกล่างเครื่องนะครับได้ลำโพงคู่แล้วนะฮะนะ rate ราคา 7,000 บาทนะวันนี้นะครับใครที่แพงกว่านี้นะครับและสเปคยังกักอยู่นะครับก็ควรพิจารณาตัวเองได้แล้วนะครับว่าการแข่งขันณวันนี้มันเดือดมากนะครับคุณจะมากักสเปคเนี่ยผมบอกเลยว่าขายยากนะจริงๆนะครับ rate ราคา 7,000นะวันนี้ให้ลำโพงคู่มาแล้วนะครับจอ 120 Hz ให้มาแล้วไม่ธรรมดานะครับชอบมากๆนะครับตรงนี้บอกเลยว่าขอขอบคุณนะฮะที่ทำตลาดให้มันแบบลุกเป็นไฟอีกครั้งนะครับสำหรับ Poco นะด้านบนครับก็จะมีในเรื่องของ IR Blaster นะครับไว้สำหรับเปิดปิดนะครับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆในบ้านนะครับแล้วก็มีตัวตัดเสียงรบกวนนะครับก็มีมาให้อยู่ตำแหน่งด้านบนตรงนี้นะครับด้านหลังของตัวเครื่องครับอย่างที่ผมบอกไปว่าวัสดุเนี่ยเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับเป็นพลาสติกนะแต่ว่าโอเคแหละนะครับความดูหรูหราอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ดูดีใช้ได้เลยแล้วก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ Poco อยู่ตรงล่างเครื่องตำแหน่งนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับตัวกล้องเนี่ยดีไซน์ค่อนข้างแปลกเลยนะใครชอบก็ชอบเลยนะครับใครไม่ชอบอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันหน้าตามันแปลกๆนะก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับในเรื่องของตำแหน่งกล้องโดยกล้องหลังครับมีมาให้4ตัวนะครับเริ่มกันที่กล้องหลักให้มาเป็นความละเอียดสูงสุดเนี่ย64 ล้านนะครับใช้เซ็นเซอร์ของ Sony IMX 682 นะครับโอ้โหไม่ธรรมดานะครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดาอีกแล้วอีกทั้งยังมีเลนส์ Ultra Wide ครับความละเอียด 13 ล้านนะครับมุมมองเนี่ยกว้างอยู่ที่ 119 องศานะครับแล้วก็มีเลนส์ macro มาให้นะครับความละเอียด 2 ล้านนะครับแล้วก็เลนส์ depth ความละเอียดอีก 2 ล้านแล้วก็ Flash LED มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะประมาณนี้ในเรื่องของการพรีวิวรอบตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวผมเปิดเครื่องแล้วเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดีกว่าว่าจอ 120 Hz ของ Xiaomi เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับผมก็ไปทำการ set up เครื่องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ลงแอปบางอย่างนะครับเพื่อไว้ใช้ในการทดสอบในรีวิวเนาะซึ่งหลังจากที่เราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับผม set up นู่นนี่นั่นนะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับ MIUI นะครับเวอร์ชัน12 นะแล้วก็หน่วยความจำนะครับของผมเนี่ยซื้อมาเป็นรุ่นความจุ 64 GB นะครับมันจะมีทั้งหมด 2 รุ่นก็คือรุ่นความจุ 128 กิกนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็น 64 GB นะครับตอนนี้ก็ใช้ไปประมาณ 23 กิกนะครับกับแอปทั่วๆไปเนาะซึ่งสำหรับใครที่อยากจะซื้อมาเพื่อใช้ยาวๆเนี่ยผมก็แนะนำว่าหวดตัว 128 กิกไปเลยนะครับจะคุ้มกว่านะครับโดย Pocophone X3 ครับมาพร้อมกับ Android 10 นะครับมาพร้อมกับชิป CPU นะครับ Qualcomm Snapdragon 732G นะครับก็เป็นชิปที่ผมยังไม่เคยมีโอกาสได้ลองนะแต่ว่าเดี๋ยวมาลองก็เดี๋ยวมาพูดให้อีกทีหนึ่งในรีวิวเต็มนะครับส่วนคลิปการเล่นเกมนะครับเดี๋ยวทดสอบไปให้นะแรมนะครับตัวนี้มีแรมมาให้ทั้งหมด6 GB นะครับหน่วยความจุ 64 GB นะครับแบตเตอรี่นะครับมีมาให้ 5,160 มิลลิแอมป์อนะครับพร้อม fast charge 33 วัตต์ และที่สำคัญคือแถมมาให้ตั้งแต่ในกล่อง โอ้โห เป็นไง ไม่ธรรมดานะผมบอก <laughs> คือราคา 7,000 เดี๋ยวนี้ได้ fast charge กันโหดมากนะครับ ที่สำคัญครับตัว Pocophone X3 เนี่ยยังมาพร้อมกับ IP rating นะครับ ก็คือ IP rating 53 นะครับ ก็คือกันละอองน้ำเล็กๆ น้อยๆนะครับ รวมถึงกันฝุ่นได้นิดๆหน่อยๆนะครับ คือไม่ใช่ว่าพอมี IP rating แล้วจะเอาไปลุยน้ำเอาไปดำน้ำพังนะครับ ผมบอกเลยว่าพังนะ เพราะว่าบางสมาร์ทโฟนที่ IP rating สูงกว่านี้นะครับดำน้ำยังพังเลยนะฮะอันนี้แค่ IP rating 53 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เหลือแน่นอนถ้าเอาไปดำน้ำนะครับเอาเป็นว่ามันกันพวกละอองฝนละอองฝุ่นพวกนี้ได้นะอ่ะประมาณนี้นะครับถามว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับกับสัมผัสแรกนะครับอย่างแรกเลยนะครับตัวนี้รองรับ Wi-Fi 5 กิกนะครับไม่ธรรมดาอีกเช่นเคยนะครับให้ Wi-Fi 5 กิกมาเลยนะก็ยอดเยี่ยมนะครับแต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้รองรับ Wi-Fi 6 นะครับก็ปกตินะสำหรับ rate ราคานี้นะครับต่อมาครับในเรื่องของหน้าจอนะครับอย่างที่ผมบอกว่า Pocophone X3 เนี่ยเขาชูโรงเลยนะครับในเรื่องของอัตรา refresh rate นะครับก็คือสามารถเลือกปรับได้นะครับจะปรับเป็น 60 หรือจะปรับเป็น 120 Hz ก็ได้นะครับก็เท่าที่ลองใช้งานนะครับลื่นไหลมากๆนะครับในเรื่องของการปัดขึ้นปัดลงนะครับโคตรลื่นไหลอ่ะผมไม่อยากเชื่อว่านี่คือโทรศัพท์ราคา 7,000 บาทนะครับมันแบบ smooth มากนะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ก็ยังเห็นอยู่บ้างนะครับเช่นการเลื่อนนะครับ feed หรือการใช้ UI ของตัว MIUI เนี่ยผมยังมีความรู้สึกว่า ตัว ROM เองเนี่ยยังไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่ อันนี้ต้องรออัปเดตนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของ Xiaomi นะเขาคือทำ ROM มาต้องรออัปเดตจริงๆนะครับ เวลาใช้ patch แรกๆเนี่ยผมลองมาหลายเครื่องแล้ว รู้สึกว่ามันยังมีอาการกระตุกให้เห็นเนี่ยครับ เวลาเลื่อนมันยังมีอาการกระตุกให้เห็นอยู่บ้างนะครับ ซึ่งถ้าตัวซอฟต์แวร์สมบูรณ์เนี่ยมันต้องไม่มีอาการนี้นะครับ แต่ว่าการใช้งานโดยภาพรวมเนี่ยมันก็ถือว่าลื่นไหลมากๆนะครับ กับจอ 120 Hz ทำงานได้ดีมากๆ เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่อยากจะบอกเลยนะครับก็คือตัวของ Feeling การทัชดีมากๆนะครับไม่น่าเชื่อว่า rate 7,000 บาทนะครับ Feeling การทัชดีมากๆเลยนะ ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างดีใกล้เคียงกับโทรศัพท์หมื่นต้นๆน่ะนะครับพอกันเลยนะครับ Feeling การทัชต่างๆโอเคนะครับส่วนระบบมอเตอร์สั่นนะครับมอเตอร์สั่นก็ปกติไม่ได้ดีมากนักก็ตาม rate ราคานะครับแต่ว่าโดยภาพรวมใช้ได้นะครับผมลืมบอกนะครับว่าPocophone X3 เนี่ยมาพร้อมกับ Heat Pipe นะครับสำหรับใครที่เป็นสายเล่นเกมหนักๆนะครับตัวนี้มีระบบระบายความร้อนให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวทดสอบให้ดูอีกทีหนึ่งว่าทำงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนกับระบบระบายความร้อนของ Pocophone X3 เปิดเข้ามานะครับเรามาเริ่มกันที่อะไรกันดี เลนส์ ultra wide นะครับก็กดตรงนี้นะก็ปกตินะครับมีอันนี้เลนส์ normal นะครับแล้วก็ซูมนะครับตัวนี้สามารถซูมสูงสุดได้ที่ 10 เท่านะครับนะครับตัวนี้ซูมสูงสุดได้ที่ 10 เท่านะฮะก็มีในเรื่องของ AI mode นะครับแล้วก็มีตัวการถ่ายนะครับแบบภาพยนตร์นะครับก็คือมันจะ crop เป็นเหมือนอัตราส่วน 21:9 อ่ะมันก็จะให้ feel เหมือนเรา ดูหนังนั่นเองนะครับเลนส์ macro นะครับก็ปรับตรงนี้เนาะก็เอาไว้ซูมนะครับวัตถุใกล้ๆนะเฮ้ยทำงานได้ค่อนข้างดีอยู่นะทำงานได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับสำหรับในเรื่องของตัวเลนส์ macro ลองถ่ายดูความละเอียด2ล้านนะฮะเดี๋ยวเรามาทดสอบตัวของโฟกัสนะครับว่าไวมากน้อยแค่ไหนอะโฟกัสเข้าไหม ปึ๊บโอเคเข้า โอเค เข้านะฮะ เข้าครับ โฟกัสกล้องค่อนข้างไวนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ smooth มากในเรื่องของการเข้าโฟกัสแต่ว่าโอเคแหละพอมันจับโฟกัสได้แล้วมันก็อยู่นะใช้ได้นะครับมีโหมดในเรื่องของโหมดภาพบุคคลนะครับก็คือโหมด Portrait นะครับมีมาให้เช่นเดียวกัน โหมดวิดีโอนะครับ setting เป็นยังไงบ้างนะครับ setting วิดีโอตัวนี้ครับสามารถถ่ายวิดีโอกล้องหลังนะครับได้สูงสุดที่ 4K 30 fps นะครับและแม่เจ้าสามารถถ่ายได้ทุกเลนส์ 4K 30 fps ได้นะครับเลนส์ Ultra Wide ก็ถ่ายได้นะโอ้โหไม่กักเลยนะให้มาครบๆจริงๆนะฮะสำหรับ Xiaomi นะครับแล้วก็มีพวก Full HD 30 Full HD 60 นะครับตัวนี้ก็ถ่ายได้เช่นเดียวกันนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะอ่ะกล้องหน้านะครับตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ Full HD 30 fps นะครับก็ปกตินะครับเลนส์ราคานี้จะเอา 4K ยากแต่ว่าโอเคแล้วแหละนะให้มาขนาดนี้นะครับเยี่ยมนะครับเยี่ยมเลยนะครับยกนิ้วให้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอทดสอบอีกทีนึงว่าการใช้งานนะครับในเรื่องของตัววิดีโอเนี่ยจะดีมากน้อยแค่ไหนนะครับโหมด Pro เนี่ยก็สามารถถ่าย RAW ไฟล์ได้นะครับแล้วก็ setting ต่างๆเหมือนโหมด M ของโหมดกล้องนั่นแหละใครเคยเล่นกล้องนะครับแล้วก็จะมีโหมด 64 ล้านนะครับก็สามารถใช้โหมด Pro ได้เช่นเดียวกันนะไม่ธรรมดานะครับยอดเยี่ยมแล้วก็นอกจากนั้นครับโหมดเพิ่มเติมก็จะมีพวก Night Mode นะครับมีโหมด 64 ล้านนะครับมี Panorama แล้วก็ Slow Motion รวมถึง Time Lapse นะครับแล้วก็โหมด Vlog นะครับที่เราเคยพูดไปในตอนรีวิว Mi Note 10 Lite นะครับก็โหมดเดียวกันก็ยังคงมีมาให้อยู่เนาะประมาณนี้นะครับสำหรับ Security Netflix ครับตัวนี้มีมาให้ที่ L1 นะครับก็ดู Netflix ได้ระดับสูงสุดที่ Full HD นะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่รองรับระบบ HDR นะครับไม่มีนะแต่ว่าโอเคแหละนะครับให้มาเป็น L1 ตั้งแต่ patch แรกของซอฟต์แวร์เลยนะครับก็ยอดเยี่ยมครับในส่วนนี้ประมาณนี้นะครับการรีวิวแกะกล่องแล้วก็รีวิวรอบตัวเครื่องนะครับของ Pocophone X3 NFC นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปใช้งานจริงๆสักระยะหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังแน่นอนนะครับว่าเอาแบบละเอียดยิบเลยนะครับว่าใช้งานดีหรือเปล่านะครับเหมาะกับการซื้อมากแค่ไหนนะครับแต่ถ้าดูจากสเปคต่างๆนานาแล้วนะครับ rate ราคา 7,000 บาทนะวันนี้ก็ยังไงก็ต้อง Pocophone X3 จริงๆนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กับ Channel Thamtamjai ด้วยนะครับตอนนี้ก็เราจะได้ก้าวสู่ 5,000 Subscriber ไปด้วยกันนะครับก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe แล้วสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับและที่สำคัญครับเรายังมี Fanpage Facebook Thamtamjai อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้าขอลาไปก่อนนะครับสำหรับนี้สวัสดีครับ
อย่า เราใช้แม่น้ำพากลิ่นของเราได้ โถ่เอ้ย